สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาตีอยู่ตั้งบ้านนะเจ้าวันนี้ยายต้อยปากินนี่เจ้า แกงอ่อมต้มแซ่บ ต้มแซ่บแบบอีสานเลยนะเจ้าใส่ส้มนักๆขมๆหน่อยเหมาะขนาดเลยวันนี้มี มะเขือมะแตง กับผักสลัดดอกหอมเหมือนเดิมเจ้ามีอยู่ที่บ้านก็กินอันนี้แหละเจ้า มาเอามากินข้าวเตียงเลยนะเจ้า หิวข้าวเลยเวลานี้ มีข้าวเหนียวตัวนี้เจ้า ข้าวเหนียวก็เป็นข้าวเย็น กิน ข้าวเหลือนักนะเจ้าอุ้ยข้าวเหนียวนะเหมาะต้มแซ่บนี่นะ อืม ขมให้น้อยเนาะ ต้มแซ่บ มากขนาดเลย อืม ขมขมส้มส้ม หอม อันนี้ ต้นฮับปอมเปอร์ อืม มาแต่ขมขมไหม เป็นคนชอบกินขม อืม ขมขมกับดอกหอมหน่อย อืม ข้าวใหม่ เป็นข้าวใหม่นะเจ้า วันนึ่ง เป็นข้าวเย็นแล้วมันจะเหนียว ข้าวเย็นก็คือข้าว กินตะวันเหลือๆมาอุ่น อืม เป็นแต่แซ่บแล้วเป็นแต่ล้ำแต่ ครบคายหน่อย อืม หิวข้าวนะ เนี่ย ผักสลัด ผักสลัดมีเปลือก สวน กินติ๊กติ๊ก อืม เหมาะ ข้าวเกิดเข้าเนี่ย อืม ขม เผ็ด ส้ม อืม เหมาะ มาแต่ง อืม ใบโหระพา ปลูกหน้าบ้านจะเป็นปีแล้ว ยังบ่ตายเตือนนะ อืม ดอกหอมซื้อมาสิบบาท มัดยังใหญ่เลย กินมันจะกี่วันละ มันต้องแซ่บแต่ละ อืม มักขม สะเดาขมๆนี่ กับลาบเหมาะ อืม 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 ข้าวมันเป็นข้าวใหม่นะข้าวปีนี้นะ แจ่ทั้งคืนแล้วก็มานึ่ง มันจะเอาเหนียว เพราะมันเป็นข้าวเย็นแล้วก็จะเหนียวนักเป็นหน่อย โอ้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำไข่ดองไข่ดอง จะทำไข่ดอง กินต้มแซ่บ เผ็ดๆหน่อยขมๆนั่นส้มๆ สดน้ำ อืม ค่ะ นี่ปอดนะ กินปอดมันก็เหมาะ อืม หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลย เจ้าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องยายต้อยพากินตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า